Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศรีวรจักรในช่วง Auto Story Auto Story ในวันเสาร์นี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 2566 ซึ่งผมเอกศรีวรจักรจะขอนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทร รถวินเทจ ข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีก เช่นเคยนะครับในวันเสาร์นี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับกิจกรรมของรถคลาสสิก รถเรโทร รวมทั้งข่าวสารดีๆต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกเกี่ยวกับรถคลาสสิกรถเรโทรนี่แหละครับนำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคย จะมีข่าวอะไรกันบ้างนั้น ขอเรียนเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวในแวดวงรถคลาสสิกข่าวแรกถูกส่งมาจากอังกฤษนะครับ โดยบริษัทเบนลี่รถแข่งในตำนาน Speed Six ใหม่ เตรียมเปิดตัวในงาน Goodwood Festival of Speed พร้อมเริ่มผลิต 12 ออเดอร์ลูกค้าตุลาคมนี้ Bentley Motor เปิดตัวอัครยนตรกรรมคลาสสิก Speed Six ใหม่ ซึ่งถือเป็นการผลิตขึ้นใหม่ในครั้งแรกในรอบ 93 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ณ งาน Goodwood Festival of Speed ในปีนี้ โดย Speed Six นั้นถือได้ว่าเป็นรถแข่งในตำนานของเบนลี่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และถือเป็นหนึ่งในอัครยนตรกรรมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเบนลี่สำหรับ Speed Six นะครับ รุ่นต้นแบบ Car Zero นั้นจะถูกใช้ในกระบวนการพัฒนา ซึ่งประกอบไปด้วยการทดสอบความทนทานในสภาพแวดล้อมจริง และการทดสอบในสนามแข่ง ก่อนการผลิตตามคำสั่งของลูกค้าจำนวน 12 คัน ซึ่งโควต้าทั้งหมดนี้นะครับ ได้ถูกครอบครองไปที่เรียบร้อยแล้ว Speed Six คือรถแข่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเบนลี่ด้วยพละกำลังจากขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด 6.5 ลิตร โดยได้คว้าแชมป์เลอมังในปี 2472 และ 2473 จากฝีมือของนักแข่ง วูฟ เบอร์นาโต เซอร์เฮนรี่ ทิมเบอร์กินส์ และเกลนคิดสัน Speed Six คันนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยตัวแบบเดียวกัน และใช้กระบวนการเดียวกันกับรถต้นแบบที่เป็นแรงบันดาลใจในการผลิตรถแข่งซีรีส์นี้ โดย Speed Six เป็นอัครยนตรกรรมรุ่นที่ 2 หลังจากรุ่น Blower ซึ่งเป็นอัครยนตรกรรมรุ่นแรกในช่วงยุคก่อนสงครามโลกที่ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยเบนลี่มูลิเนอร์แผนกออกแบบตัวถังเฉพาะอันโด่งดังของเบนลี่ Bentley Motor นะครับได้ทำการวิจัยอย่างเข้มข้นเพื่อให้การรังสรรค์ Speed Six สมบูรณ์แบบที่สุดโดยการเน้นข้อมูลจำเพาะและการตั้งค่าแบบรถแข่งในสมัยการแข่งขันเลอมังส์ปี 2473 นอกจากนี้นะครับยังมีการใช้ภาพวาดต้นฉบับมากที่สุดถึงกว่า 80% ของภาพวาดต้นฉบับที่ถูกค้นพบที่มูลนิธิ WO Bentley Memorial Foundation โดยมีการใช้ภาพวาดและเสริมด้วยบันทึกของช่างเครื่องยุคก่อน ที่ให้ได้รายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงระหว่างช่วงของการแข่งขันในปีพุทธศักราช 2472 และปีพุทธศักราช 2473 ควบคู่ไปกับการใช้ข้อมูลจาก Speed Six ที่ถูกเก็บรักษาใน Bentley Heritage Collection และรถแข่ง Le Mans ในปี 2473 หรือที่รู้จักกันในนาม Old Number 3 สำหรับชิ้นส่วนใหม่มากกว่า 600 ชิ้นนะครับได้ถูกนำมาประกอบเป็นเครื่องยนต์ขนาด 6 สูบ ความจุ 6.5 ลิตร อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว โดยการทดสอบเบื้องต้น แสดงให้เห็นถึงเครื่องยนต์รุ่นแรกที่ทำให้มีพละกำลังสูงสุดกว่า 205 แรงม้า ในการแข่งขันปี 2473 ว่าเป็นอย่างไร อย่างที่ผมได้เคยเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าเบนลี่นั้นได้รังสรรค์ยนตกรรมในตำนานกลับขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นรุ่น Blower ก่อนหน้านี้ไปแล้ว ดังนั้นนะครับ วัสดุแท้จำนวนมากที่ใช้ในการรังสรรค์รุ่น Blower ได้ถูกนำมาใช้กับรุ่น Speed Six อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชิ้นส่วนที่ได้รับการตัดแต่งแล้วจำนวนหนึ่ง โดยทีมมูลิเนอร์ได้พิจารณาหลักฐานชิ้นสำคัญที่พิพิธภัณฑ์ National Motor Museum ในเมืองโบลิเออร์มลรัฐแฮมเชียร์ การที่ทางทีมงานมูลิเนอร์และทีมงานเบนลี่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ National Motor Museum เพื่อต้องการไปดูและก็นำเสนอเฉดสีภายนอกที่ชื่อ Parson 5 เฉดสี โดย Speed Six รุ่นต้นแบบ Car Zero ได้รังสรรค์เสร็จสิ้นแล้วในเฉดสีเขียว Parson Napier Green พร้อมกับการตกแต่งภายในห้องโดยสารด้วยเฉดหนังสีน้ำตาลแทน Speed Six รุ่นต้นแบบ Car Zero ถูกสร้างขึ้นในช่วง 10 เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ โดยทีมช่างฝีมือและผู้เชี่ยวชาญจากเบลลี่มูลิเนอร์ที่มีทักษะพิเศษเช่นเดียวกับการรังสรรค์รุ่น Blower แรงผลักดันในการพัฒนารุ่น Speed Six นั่นก็คือการพัฒนาและการรักษาทักษะ การออกแบบตัวถังทั้งแบบสมัยใหม่และแบบคลาสสิกให้เข้าไว้ด้วยกัน และการที่เราจะได้เห็นช่างฝีมือที่มีประสบการณ์มากกว่าหลายทศวรรษทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ เพื่อถ่ายทอดทักษะแล้วก็สืบสานความรู้ตรงนี้ไม่ให้ตกหล่นสูญหายไป โดยอัครยนตกรรมที่ประกอบเสร็จสิ้นจะถือเป็นผลงานทางศิลปะจากการรังสรรค์ณศูนย์การออกแบบเบลลี่มูลิเนอร์ในโรงงานเบลลี่มอเตอร์ที่เมืองครูสำหรับในอีก 6 เดือนข้างหน้านะครับ ลูกค้า Speed Six จะได้มีโอกาสทำงานร่วมกับทีมนักออกแบบ ในเรื่องของรายละเอียดการรังสรรค์แบบเฉพาะตัว โดยลูกค้าแต่ละรายจะได้รับการบริการเฉพาะบุคคลสำหรับรถที่กำลังพัฒนาคันที่ 2 ที่ชื่อ Speed Six Factory Work เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าแต่ละรายให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุด รถเหล่านี้นะครับ การตกแต่งภายในหรือการที่จะให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการออกแบบนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเขาจะเปิดโอกาสให้กับเจ้าของนั้น ได้ใส่ความเป็นตัวตนและความชื่นชอบของตนเองนั้น ลงในรถคันที่ตัวเองนั้นซื้อ ดังนั้นนี่คือความพิเศษสุดๆ ของรถยนต์เหล่านี้ครับ กระบวนการทดสอบสำหรับ Speed Six Car Zero จะเทียบได้กับกระบวนการของ Blower Car Zero เช่นกันนะครับซึ่งจะรวมกับการทดสอบสะสมไมล์ในสภาพแวดล้อมจริง และการจำลองการแข่งขัน 2 รายการในสนามแข่ง เรียกว่าเอามาทดสอบกันจริง ๆ เลยครับ เอาไปทดสอบวิ่ง รวมทั้งไปวิ่งกันในรายสนามแข่งด้วย Speed Six Car Zero ซึ่งจัดแสดงในงาน Goodwood Festival of Speed ในปีนี้นะครับ จะมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษที่จะไม่มีในรถยนต์ของลูกค้า เพื่อจะรองรับกระบวนการทดสอบ และการบันทึกข้อมูลด้านต่างๆ ในช่วงอีก 6 เดือนข้างหน้า ท่านใดนะครับ ซึ่งมีโอกาสไปอังกฤษนะครับ ก็อย่าลืมครับปีนี้ท่านจะได้พบกับเจ้า Speed Six Car Zero แน่นอนในงาน Goodwood Festival of Speed อย่าลืมไปดูกันนะครับ โดยหลังจากที่มีการทดสอบกระบวนการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ที่เขาเสร็จสิ้นกระบวนการผลิตของ Speed Six Car Zero แล้ว จะต้องผ่านกระบวนการอื่นๆอีกครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทดสอบความทนทานในสภาพแวดล้อมจริง โดยขั้นตอนการทดสอบนะครับได้รับการคิดค้นขึ้นเทียบเท่ากับการขับขี่บนสภาพถนนจริงกว่า 35,000 กิโลเมตร ผ่านการขับขี่ในสนามแข่งกว่าอีก 8,000 กิโลเมตร ซึ่งระยะเวลาและความเร็วที่เพิ่มขึ้น จะเป็นตัวชี้วัดการทำงานและความทนทาน ภายใต้สภาวะต่างๆ ที่ท้าทายที่สุดเพื่อความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพรถยนต์ของลูกค้าในอนาคต แม้ว่าจะเป็นรถคลาสสิกหายากได้รับการผลิตขึ้นมาใหม่ แต่การทดสอบในแบบใหม่ก็จะต้องทำเพราะฉะนั้นเขาจะมีการกำหนดเลยครับว่าจะต้องวิ่งยังไงนะครับ สภาพถนนเป็นอย่างไร สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร รวมถึงรถรุ่นนี้เป็นรถที่มีชื่อเสียงในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาไปทดสอบในสนามแข่งอีกด้วยนะครับ เรียกว่าเอาจริงเอาจังกันมากเลยทีเดียว Speed Six ของลูกค้าคันแรกนะครับ จะเริ่มต้นสายพานการผลิตในเดือนตุลาคมปีนี้แหละครับ โดยคำสั่งการผลิตของลูกค้าจำนวน 12 คันนั้น มีกำหนดแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งรถยนต์แต่ละคันนะครับจะใช้ระยะเวลาการผลิตประมาณ 10 เดือน อย่าลืมนะครับ รถเหล่านี้ถูกผลิตด้วยมือ และก็ชิ้นส่วนต่างๆ นั้นจะต้องถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี ดังนั้นครับการผลิตก็จะถูกผลิตไปเรื่อยๆครับกว่าจะได้ 1 คันนั้นเห็นไหมครับ 10 เดือน เรียกว่ารถเหล่านี้นะครับเป็นศิลปะเป็นงานประติมากรรมที่เคลื่อนที่ได้ แล้วก็สวยงามจริงๆสำหรับในปัจจุบันนะครับ ท่านใดที่อยากจะหาซื้อเบนลี่เอาไว้ใช้เป็นรถประจำตำแหน่งของท่าน และก็รถแห่งความภูมิใจของท่านสักหนึ่งคันนะครับ ผมแนะนำให้ท่านไปที่นี่เลยครับ Bentley Bangkok โดยบริษัท AAS Auto Service จำกัด ซึ่งเป็นผู้นำเข้า และเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนลี่อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับโดยทาง AAS Auto Service และ Bentley Bangkok นั้น ให้ความสำคัญสูงสุดกับการดูแลหลังการขายให้กับลูกค้า Bentley ทุกท่าน และรถยนต์ Bentley ทุกคัน ด้วยประสบการณ์อันยาวนานมากว่า 36 ปี มีพร้อมด้วยอุปกรณ์ และเครื่องมือตรวจสอบและวิเคราะห์สำหรับรถยนต์เบนลี่โดยเฉพาะ โดยนำเข้ามาจากโรงงาน การรับประกันอะไหล่แท้ และบุคลากรที่ผ่านการอบรมอย่างเข้มงวด ท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจรถยนต์เบนลี่ท่านสามารถติดต่อได้ที่ AAS Auto Service จำกัดเบอร์โทรนะครับ 080-925-9999 หรือ 02-261-1050 Line Official Account ก็มีนะครับ @BentleyBangkok AAS ครับ ถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดที่อยากขับรถคลาสสิกขับรถเรโทรไปร่วมงาน meeting ต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ กรุณาระวังเรื่องเกี่ยวกับฝนตกเอาไว้ด้วย เพราะว่ารถของเรานั้นบางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยถูกโรคกับฝนเท่าไหร่ดังนั้นนะครับการเตรียมตัวการขับรถในหน้าฝนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ขอให้ทุกท่านนั้นขับรถเรโทรขับรถคลาสสิกอย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ผมเหลือบไปดูเวลาแล้วเวลาหมดเวลาซะแล้วครับ พบกับผมเอกศรีวรจักรได้ใหม่ในช่วง Auto Story ในวันเสาร์หน้าสำหรับในวันเสาร์นี้ สวัสดีครับ
Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.